สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ รวมพันธุ์ไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ เจอกันวันนี้แบ่งปันไม้สวยๆบอนสีสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจอกันรอบวันอาทิตย์นะคะ มาแบ่งปันไม้วันอาทิตย์วันนี้ลงคลิปวันอาทิตย์แล้วก็จะมีรอบส่งอีกครั้งหนึ่งขอส่งเป็นวันอังคารนะคะ รอบนี้วันอาทิตย์ที่ 31 แล้วก็จะส่งเป็นวันอังคารที่ 2 นะคะพรุ่งนี้วันจันทร์จัดหาไม้ให้1วันนะคะ แล้วก็แพ็คไม้ที่สวนเนี่ยอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าไม่ได้มีคนงานไม่ได้มีจ้างคนแพ็คอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนทำกันเองอะค่ะ แล้วก็ไม้ก็แพ็คค่อนข้างจะช้าด้วย เพราะว่าเป็นไม้ใหญ่ของที่สวนนะคะ นี่ให้ดูเลยความสูงของไม้แต่ละต้นนะคะ นี่ 40-50 เซนทั้งนั้นเลยอะค่ะ แล้วก็การแพ็คก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ช้านิดนึงนะคะ ก็เลยต้องขอเป็น เหมือนลงคลิปวันนี้ก็จะส่งให้ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยคือไม่ทันแน่ๆ ก็เลยจะส่งให้เป็นวันของอีกวันหนึ่งนะคะ ส่งไม้โตกันทั้งนั้นเลยค่ะไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไม้ที่สวนเป็นไม้ไม่เล็กนะคะ เป็นไม้ไซส์ใหญ่ จัดส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ ไม่ถอดไม่ล้างราก แล้วก็ดินแต่ละกระถางนี่คือดินเนี่ยก็ยังใหม่นะคะ เพราะว่าที่สวนไม้หลายๆต้นเนี่ยเขาจะหมดอายุข้ามไป 5-6 เดือนไปดินก็จะหมดอายุที่สวนก็เลยเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้นะคะ กระตุ้นไม้ความสวยขึ้นมาใหม่หลายกระถางก็ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนดินนะคะ เอาไปก็ถ้าแม่ๆมีโรงเรือนก็เก็บเข้าโรงเรือนได้เลย ถ้ามีตู้มีอะไรก็เก็บเข้าตู้ได้เลย ได้ไปดินก็จะใหม่ๆอยู่ เพราะว่าเขายังมีแบบเป็นใบก้ามปูแค่เอาไม้พรวนๆนิดนึงก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่นั่นก็ได้ เพราะว่าที่สวนเนี่ยส่งแบบ ไปทั้งกระถางเลยกระถางก็ใหญ่นะคะ นี่ แต่ละกระถางนี่รากเดินทะลุกระถางเลยทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ไม้เป็นไม้ไซส์ใหญ่ ค่าส่งนะคะ ค่าส่งรอบนี้ขอแจ้งค่าส่งนิดนึงนะคะ ขอค่าส่งเพิ่มเป็น69 บาทนะคะ69 บาทเหมานะคะ ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางขอเพิ่มค่าส่งนิดนึง เพราะว่าแม่ค้าตอนนี้ คือแบกรับไม่ค่อยไหวจริงๆ เพราะว่างานส่งทั้งกระถางเนี่ยราคาไปรษณีย์ตอนนี้คือหนักมากค่ะ งานส่งทั้งกระถางแล้วก็ไม้ตูถ้าไม้ไซส์ ประมาณความสูงไม่ถึงไม้บรรทัดอะค่ะ ถ้าเป็นไม้ไซส์ขนาดนั้นอะความสูงอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าไม้ไซส์สูงเนี่ยส่วนมากที่สวนก็จะแบบเนี่ยค่ะ เป็นไม้ไซส์สูงเราก็ต้องตั้งใบห่อขึ้นทรงขึ้นแบบนี้นะคะ ความสูงก็เลยเยอะ สูงแต่ละกล่องนี่คือประกบกัน2กล่องอะค่ะ ไม้สูงไม้ประกบกล่องกัน2กล่อง ก็ความสูงประมาณสักเมตร เกือบเมตรหรือว่าเมตรหนึ่งแบบนี้ค่ะ ค่าส่งไปรษณีย์ก็เลยหนักช่วงนี้ก็เลยเนี่ยค่ะ ขอเป็นค่าส่งเพิ่มนะคะ เป็น69 บาทนะคะ69 บาท แต่ถ้าใครสะดวกที่จะสั่งต้นเดียวนะคะ ก็ส่ง ต้นเดียวค่าส่ง60นะคะลดให้เป็นค่าส่ง60แต่ถ้าค่า2ต้นขึ้นไปนี่ขอเป็นค่าส่ง69นะคะ แต่69 บาทก็ไม่แม่ค้าไม่ได้ได้อะไรนะคะเพราะค่าส่งถ้าหลายๆต้นจริงๆค่าส่งก็สตาร์ท ไป100 กว่าค่ะแต่ละกล่องถ้าต้นโตๆเนี่ย2-3ต้นแบบนี้บางกล่องก็125 บาทแบบนี้ค่ะค่าส่งคือหนักจริงๆช่วงนี้ไปรษณีย์นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าของเรามีอะไรบ้างเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0937253482 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ใครสะดวกช่องทางไหนนะคะก็ ทักหรือโทรกันเข้ามาได้จดรายการไม้ทักหรือโทรกันเข้ามาได้นะคะนี่วันนี้นานเลยกว่าจะได้บอกรายการไม้ฝนก็ทำท่าจะมาด้วยวันนี้ลมแรงมากค่ะฝนจะตกทางใต้แต่ว่าทั่วเลยนะคะเห็นฝนเนี่ยจะตกทั่วเลยนี่วันนี้ไม้โตนะคะนี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไซส์แบบไม่เล็กเลยค่ะไซส์แบบแม่พันธุ์เอาไปวางต่อยาวๆได้เลยเนี่ยค่ะถึงได้ขอค่าส่งเพิ่มเพราะว่าเป็นไม้ไซส์ใหญ่จริงๆแล้วก็ส่งให้ทั้งกระถาง นี่มาดูต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นหนุมานจองถนนไซส์มีโนนะคะนี่มี2โนมาแล้วเอาไปทำฟอร์มโกได้นะคะหนุมานจองถนน ต้นนี้จองถนนไซส์ไม่เล็กนะคะสูงเกินไม้บรรทัดค่ะอันนี้เอาไปที่90นะคะส่งให้ทั้งกระถางเลย90ส่วนต้นนี้จะเป็นหนุมานเหมือนกันค่ะหนุมานตัว9สวยมากต้นนี้ป้ายสวยหนุมานตัว9ต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะป้ายสวยๆเลยชมพูป้ายเขียวนะคะนี่เขาจะป้ายแบบนี้เลย นี่ ส่วนต้นนี้จะเป็นยักษ์นะคะยักษ์ศรัทธาศูนย์ยักษ์ศรัทธาศูนย์ต้นนี้เอาไปที่90ค่ะยักษ์ศรัทธาศูนย์นะคะเป็นหนึ่งในตับยักษ์ต้นนี้ออกหน้าแดงหน้าดั้งเดิมเลยค่ะตัวนี้ศรัทธาศูนย์นะคะ90มาต้นนี้กันโตต้นนี้จะเป็นไม้กระดูกเข้มนะคะใครชอบไม้งานกระดูกต้นนี้ซับพนมค่ะซับพนมต้นนี้เอาไปที่95 บาทค่ะซับพนมสวยๆเลยนี่ไซส์ก็ไม่เล็กนะคะนี่กระดูกเข้มๆเลยต้นนี้หน้าเขาจะออกม่วงๆกระดูกดำนะคะซับพนม มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นไม้เก่าในตับจีนค่ะสีแดงนะคะสีแดงกระดูกเขียวใบยาวต้นนี้สุมาอี้ค่ะสุมาอี้ต้นนี้เอาไปที่80ค่ะสุมาอี้80อันนี้ก็เป็นไม้ลงหัวแล้วเหมือนกันนะคะไม้เลี้ยงธรรมชาติค่ะไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะ มาดูต้นนี้ค่ะต้นนี้จะเป็นเพชรร้อยหูเป็นลูกไม้เพชรร้อยหูที่สวนเรียกเองนะคะเพชรร้อยหูเขาจะเป็นไม้หูดกตอนกัดสีเนี่ยเขาจะออกชมพูเนี่ยค่ะชมพูละเลื่อมาแล้วชมพูทั้งใบได้เดดดีๆชมพูสวยนะคะต้นนี้เอาไปที่85 บาทค่ะเพชรร้อยหูเอาไปที่85นะคะไซส์โตเลยด่างสวยมากเนี่ยเขาจะเป็นอกด่างนะคะต้นนี้น่าจะเป็นตัวหน้าเพงด้วยมันจะออกแบบด่างด่างขาวๆแล้วก็กัดเม็ดชมพูแล้วก็มีหูใต้ใบนะคะนี่เพชรร้อยหู มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นไม้เก่า ต้นนี้ไม้เก่าคล้ายสีปาดนะคะ ใบเขาจะตั้งขึ้นเลยตั้งๆเลยต้นนี้ เป็นไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะ ที่สวนเลี้ยงมานานแล้วเหมือนกัน ต้นนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่ต้องค้ำด้วย อันนี้ก็ไม่ได้ค้ำนะคะ อยู่นอกตู้ ลมพัดเยอะมากเลยค่ะ ยังไม่ไหวเอนเลยต้นนี้ ต้นนี้สีเขาจะเนี่ยค่ะ สีเขาจะออกแบบชมพูแบบส้มๆอะค่ะ ไม้เก่าคล้ายสีปาดต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ ไซส์โตเลยกระถาง6 นิ้วโตๆล้นๆเลยค่ะ อันนี้ มาดูต้นนี้กันโตค่ะต้นนี้ก็ไซส์ใหญ่ วันนี้ไม้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนแรกว่าไม้ไม่โตคัดไปคัดมาได้แต่ต้นโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเมืองหนังลุงโนลาค่ะ อันนี้เอาไปที่140นะคะ ใหญ่มากต้นนี้ใบดกด้วยไม่ทิ้งใบเลยนี่เมืองหนังลุงโนรานะคะนี่เอาไปที่140สวยใหญ่เข้ม ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้สวยนี่กัดหน้ากัดสีขอบชัดมาแล้วนะคะ ต้นนี้ดุสิตสวรรค์ค่ะ แต่ไซส์ฟอร์มไม่โตเป็นไม้ลงหัวนะคะ มี2ต้นในกระถางมี2โหนและเป็นไม้เลี้ยง น่าจะลงหัวแล้วค่ะ ต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนดินใหม่ให้ สีใบมาแจ่มมาเลย อันนี้ดุสิตสวรรค์ฟอร์ม2ต้นในกระถาง อันนี้เอาไปที่120นะคะ เอาไปที่120สวยไม้ต้นนี้ใครชอบไม้หน้านี้นะคะ เก็บได้ดุสิตสวรรค์นี่เขาจะเป็นทรงใบหอกขอบชมพูนะคะนี่ สวยมาก ส่วนต้นนี้ยักษ์ค่ะยักษ์ทศกัณฐ์นะคะ ฟอร์มกอเป็นงานกอฝังหัว เป็นงานฝังหัวไว้ มี3ต้นในกระถางเนี่ยค่ะ เอาไปทำฟอร์มกอได้ยักษ์ทศกัณฐ์ต้นนี้ เอาไปทำงานกอหายากแล้วเหมือนกันนะคะ ทศกัณฐ์เนี่ย ยักษ์ตอนเนี้ยคนจะหา ในตับยักษ์เนี่ยเยอะเลยค่ะ คนหากันเยอะเลย มีลูกค้าถามหากันเยอะเลย ไม้เก่าตับยักษ์ ยักษ์ทศกัณฐ์ต้นนี้เป็นงานกอเอาไปที่140นะคะไปที่140ความสูงก็สัก40เซนได้ค่ะ ส่งให้ทั้งกระถางเลยนี่ ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่ออันนี้ก็ยักษ์ค่ะที่สวนเนี่ยชอบยักษ์เก็บสะสมเกี่ยวกับยักษ์เนี่ยเกือบทุกต้นเลยนะคะ ที่เป็นยักษ์เนี่ยวันก่อน มียักษ์สันธมาลาอีกต้นหนึ่งเพิ่งได้มาไม่นานสวยเหมือนกันต้นนั้นสวยมาก นี่ต้นนี้มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นไมยราบไล่มนนะคะ อันนี้โตเหมือนกันเนี่ยค่ะ สูงสัก50เซนได้ไมยราบไล่มนต้นนี้เอาไปที่120นะคะที่120ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ๆวันนี้ไม้แบบใครรับไม้วันนี้คือคุ้มๆเลยเป็นไม้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ มาดูไก่ค่ะ วันนี้มีไก่มาแบ่งด้วยวันนี้ไก่รู้สึกว่าวันนี้มีกี่ต้น2ต้น2ไก่ต้นนี้จะเป็นไก่แก้วห้วยขุนรามนะคะ ไก่แก้วห้วยขุนราม อันนี้เป็นไซส์โตเหมือนกันต้นนี้ไก่แก้วห้วยขุนรามต้นนี้เอาไปที่120นะคะ120มันโตนิดนึงขอไปที่ราคา120นะคะต้นนี้ ไม้นะมีหัวแล้วค่ะลงหัวแล้วสีก็จะออกแบบ ชมพูน้ำตาลน้ำตาลนะคะ นี่ชมพูส้มๆนี่แบบนี้สวยนะคะ ไก่ตัวเนี้ยมันโดดเด่นด้วย มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็น มันมีสองต้นนะคะ ต้นหนึ่งอีกต้นไม่ได้หยิบต้นหนึ่งน่าจะอยู่ฝั่งนู้น <laughs> นี่ต้นนี้ มัจฉานุเฝ้าด่านนะคะ มัจฉานุเฝ้าด่านไม้ที่ทุกคนถามหาเลย หน้าขาวสวยมาก อันนี้มัจฉานุเฝ้าด่านค่ะ อยู่ในไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้5 นิ้วครึ่งแต่ล้นดูความล้นกระถางนะคะ สูง40 เซนเกินเกินเลย มัจฉานุเฝ้าด่านต้นนี้เอาไปที่150นะคะ ที่150นี่สวยมาก หน้าขาวจั๊วะเลยค่ะ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ เท้าหิรันพนาศูนย์นี่เขาจะเป็นป้ายแบบนี้เลยอ๋อตัวนี้จะเป็นเท้ามหาพลนะคะ ถ้าเท้าหิรันน่ะเขาจะเป็นแดงแล้วก็ป้ายเขียว แต่ต้นนี้จะเป็นเขียวป้ายแดง ต้นนี้จะเป็นเท้ามหาพลนะคะ เท้ามหาพลเขาจะคู่กับเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ ถ้าหิรันพนาศูนย์เนี่ยเขาจะแดงแล้วก็ป้ายเขียว แต่ต้นนี้จะเขียวป้ายแดงอย่างที่บอกอะค่ะ อันนี้เอาไปที่100นะคะ เท้ามหาพลค่ะ อันนี้ มาดูไม้ชมพูสวยอีกต้นหนึ่งต้นนี้กัดสีสวยมาก มันโดนมันอยู่แดดเลยละค่ะแดดวันก่อนเนี่ยสแลนขาดอยู่แดดเลยนี่ให้ดูความสวยเนี่ยใบนี้โดนแดดเผาจนแบบ แต่เป็นใบล่างนะคะ เดี๋ยวเด็ดออกไปเลยอันนี้ นี่แล้วก็เหลือ3ใบกับอีก1โหลดโตโตต้นนี้จะเป็นเท้ามาลีวราชค่ะ เท้ามาลีวราชทรงใบก็จะมีหูนะคะเขาจะไม่ใช่ฮกหลง แล้วก็ มันจะคล้ายกันกับอีกหลายๆตัวแต่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันนี้มันถ้ามีเขาจะแตกต่างกันสิ้นเชิงเท้ามาลีวราชแต่ต้นนี้กัดหน้าชมพูสวยมากนี่เพราะว่ามันได้เดดดีค่ะ อันนี้เท้ามาลีวราชต้นนี้ นี่ให้ดูความสวยเลยต้นนี้ เอาไปที่160นะคะ ขอไปที่160เพราะว่ามันสวยไม้เนี่ย ดูอยู่ในกระถาง5 นิ้ว แต่ว่ากอนี่คือเหมือนจะล้นกระถางเลยนะคะ นี่ใบเนี่ยใบข้างล่างเนี่ยเดดเผาเพิ่งเด็ดไป2ใบ แต่เอาใบบนนะคะ แล้วก็โหลดใหม่โหลดใหม่ก็กำลังมานู่นค่ะโหลดใหม่นี่ใบบน ให้ดูความสวยสวยมากค่ะ อันนี้เท้ามาลีวราชนะคะ หน้าสวยจัดเลยต้นนี้ <laughs> ใครชอบเก็บได้นะคะ ไม้ชมพูแบบนี้ค่ะ นานๆจะเจอหน้าสวยๆแบบนี้ ต้องพาไปไล่เดทนะคะ ใครที่ว่าหน้ายังไม่ออกชมพูหวานๆอะ มาดูต้นนี้กันโต ต้นนี้หยกกำมะหยี่ค่ะหยกกำมะหยี่ แต่ใบล่างนี่มีตำหนินะคะ เนี่ยก็โดนฝน ช่วงนี้ทั้งฝนทั้งลมเยอะเด็ดออกไปเลยนะคะ ใบข้างล่างเดี๋ยวโหลดใหม่ก็จะได้มา นี่แต่โหลดใหม่ก็มาแล้วนะคะนี่หยกกำมะหยี่อันนี้เอาไปที่70ค่ะ นี่เขาจะเป็นเขียวกระดูกดำนะคะ มาดูไม้ดำอีกต้นหนึ่งสวยๆอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้พญาโขมพญาโขมดำต้นนี้เอาไปที่80ค่ะพญาโขมไม่ใช่อัศวินดำนะคะ วันก่อนเนี่ยเอาอัศวินดำมาแบ่งแต่ต้นนี้เป็นพญาโขมดำค่ะอันนี้เอาไปที่80 80ไหมเมื่อกี้ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้ก็เป็นไม้หน้าชมพูเนี่ยวันนี้มีไม้หน้าชมพูมาเยอะเลย เด่นอยู่ที่สองต้นนี้ต้นนี้องซู นี่ เขาจะเป็นคนละชมพูกันนะคะ กับเท้ามาลีวราชนี่เท้ามาลีวราชจะชมพูแบบนี้ ส่วนองซูเขาจะชมพูแบบนี้นี่ แต่เป็นหน้าชมพูเหมือนกันเลย องซูเป็นไม้เก่านะคะ สวยต้นนี้องซูไซส์โตด้วย อันนี้เอาไปที่150นะคะ องซูต้นนี้สวยมาก นี่ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ นี่เทียบกับฝ่ามือเลยใบโตมากเลยองซูต้นนี้ชมพูหวานเลยค่ะ นี่150นะคะ นี่มาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้ปราสาทเพชรนะคะจำชื่อไม่ได้ต้องคุยหาชื่อ ต้นนี้ปราสาทเพชรค่ะ อันนี้เอาไปที่ปราสาทเพชรต้นนี้เอาไปที่90ค่ะ ป้ายนะคะเขาจะป้ายแดง เขาจะเป็นตัวแผงมาจากอะไรแล้วอะ มาจาก จำชื่อไม่ได้แล้ว อ๋อเพลงมาจากปราสาททองค่ะ ตัวปราสาทเพชรเนี่ยเขาจะป้ายเนี่ยเขาจะป้ายแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวแผงของปราสาททอง มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้ก็ไม้ชมพูนะคะ ชมพูอีกต้นหนึ่งที่อยากแนะนำไม้เก่า รุ่นก่อนๆเนี่ยใครที่ได้ไปแล้วถ้ายุบหายตายจากไปแล้วเอาต้นนี้ไปเก็บใหม่นะคะ ต้นนี้ เดี๋ยวดูโหนก่อนโหนมีโหนอยู่หนึ่งโหนนะคะ ต้นนี้ประชาค่ะประชาบอนเก่า ต้นนี้ประชาเอาไปที่100 บาทนะคะ100 บาทบอนเก่านะคะ ต้นนี้ประชาก็จะเป็นสีชมพูกระดูกขาวแบบนี้เลย ชมพูหวานๆใครชอบไม้สีชมพูเหมือนที่สวนเนี่ยเก็บไปได้เลยค่ะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นชาละวันค่ะ ชาละวันไม้เก่านะคะ ชาละวันนี่เขาจะกัดกระดูกกัดเม็ด สีแดงกระดูกชมพูเอ้ยกระดูกขาวเม็ดชมพูนะคะ ชาละวัน ชาละวันไม้เก่าค่ะ ต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ ชาละวันใช้โตๆเลยนะคะ นี่ไซส์ไม่เล็กเลย มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นไม้เก่าค่ะ นี่เขาจะกัดพื้นน้ำตาล กระดูกชมพูแบบนี้เลย ต้นนี้นางสีดาลุยไฟค่ะ นางสีดาลุยไฟนี่ไซส์โตนะคะ นางสีดาลุยไฟ นางสีดาลุยไฟ อันนี้เอาไปที่120นะคะไปที่120ไซส์โตเลยค่ะ นี่ไซส์โตๆเลย เขาจะกัดหน้าน้ำตาลแบบนี้นะคะ นางสีดาลุยไฟแล้วก็ นี่กัดเม็ดชมพูค่ะ สวยต้นนี้ค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะ ต้นนี้นางสีดาลุยไฟ ส่วนต้นนี้จะเป็นยักษ์การุณลาดหน้าทองค่ะ อันนี้เอาไปที่80นะคะ ยักษ์การุณลาดเขาจะเป็นด่างทองด่างเหลืองแบบนี้เลยค่ะ ยักษ์การุณลาดหน้าทอง มันจะมาดูต้นนี้กันต่อค่ะ ต้นนี้จะเป็นมู่หลานค่ะ มู่หลาน อันนี้เอาไปที่70ค่ะ มู่หลานไซส์กระถาง5นิ้วโตๆเลยนะคะ ไม้มีหัวแล้วเหมือนกัน อันนี้เอาไปที่70ส่วนต้นนี้ สวยมากธิดาสะเกตค่ะธิดาสะเกตนี่สีเริ่มมาแล้วนะคะ นี่สีเริ่มมาต้นนี้ ใบล่าสุดหางเริ่มเหลมมาแล้วธิดาสะเกตอันนี้อยู่ในกระถาง5นิ้วครึ่ง แต่ไซส์นี่คือนี่ล้นกระถาง5นิ้วครึ่งมาก เอาไปลงเบอร์8เบอร์10ได้นะคะธิดาสะเกตต้นนี้เอาไปที่160นะคะ ขอไปที่160มันเป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วเริ่มลงหัวแล้วนะคะนี่ แล้วก็กัดหน้าสวยมาแล้วธิดาสะเกตหนึ่งในธิดาสี่สะนะคะ ตับนี้สวยมากๆเลยค่ะ สวยทุกต้นเลยต้นนี้ใครยังไม่มีธิดาสะเกตต้นนี้เก็บได้ มีมาแค่ต้นเดียวนะคะ ไม่มีสำรองแล้วเพราะว่ากำลังทำจำนวนอยู่ แต่อันนี้มันหลุงมาต้นหนึ่ง ส่วนต้นนี้นี่ให้ดูความสวยของไม้ต้นนี้ แดงมากเนี่ยค่ะ กัดขอบแดงมากเลยใบหนานะคะแล้วนี่โหลดใหม่มานะคะโหลดใหม่ก็แดงมาเลย ต้นนี้จะเป็นหงเพลิงค่ะ หงเพลิง หงเพลิงไซส์กระถาง5นะคะ อันนี้เอาไปที่150ค่ะ หงเพลิง ใครยังไม่มีเก็บได้นะคะ ใบหนาเขาจะคล้ายกับอุสามณีแต่คนละแบบกันนะคะ ใบเขาจะหนากว่า แล้วก็สีใบเนี่ยเขาจะเข้มกว่านี่หงเพลิงนะคะ ต้นนี้150ใครยังไม่มีเก็บได้ ไม้ค้ำละเกะละกะเลยค่ะนี่ สวยนะคะ ไม้ต้นนี้สวยมาก ส่วนอันนี้มาดูอันนี้กันโต ต้นนี้จะเป็นนางลากสุดค่ะ นางลากสุด นางลากสุดเป็นหนึ่งในตับนางสงกรานต์ กระถางนี้มี2ต้นในกระถางนะคะ นางลากสุดต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ เอาไปที่80มาดูต้นนี้ค่ะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นไก่อีกตัวหนึ่งไก่ฟ้าพญาโลค่ะ ไก่ฟ้าพญาโลนี่ต้นนี้เอาไปที่100บาทนะคะ ไก่ฟ้าพญาโล สวยกัดใบแบบหยักๆแบบนี้เลยค่ะ ไก่ฟ้าพญาโลนะคะ100บาท ส่วนต้นนี้จะเป็นบุรีลมค่ะ บุรีลมไม้เก่า บุรีลม ต้นนี้เอาไปที่80ค่ะ บุรีลมต้นนี้เอาไปที่80นะคะ ไซส์ตูนี่ไซส์ตูนะคะ อันนี้ มาดูต้นนี้กันโต ต้นนี้ก็เป็นยักษ์ต้นนี้เป็นยักษ์ตัวสูงมาก ยักษ์ตรีชดาค่ะ นี่ความสูง50เซนประมาณ50เซนนะคะ ต้นนี้กัดหน้าชมพูสวยหวานมาก ยักษ์ตรีชดานะคะ นี่ใบใหม่ก็มาเลย ยักษ์ตรีชดากระถางนี้เอาไปที่120นะคะ ขอไปที่120เพราะมัน <laughs> ไซส์สูงมากค่ะ นี่สูงมาก ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ของลูกไม้ชินบัญชรนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ชินบัญชรที่สวนผ่าทำจำนวนต้นแม่เขาสวยมาก เนี่ยค่ะเขาจะกัดเม็ดแบบนี้เลยคล้ายชินบัญชร แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะออกเขียวน้ำตาลนะคะ ขอบใบลูกไม้ชินบัญชร ต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะเอาไปที่100 บาท กัดหน้าสวยมาก เนี่ยค่ะ ชินบัญชรเขาจะออกม่วงดำแต่ตัวนี้เขาจะออกแบบคล้ำๆคล้ายๆกันนะคะแต่ว่ามันจะคล้ำไปเขียวกว่า มาดูต้นนี้กันโต ต้นนี้เป็นไม้เหลือง ไม้เหลืองนี่ค่อนข้างจะเลี้ยงยากนะคะ โตช้า ต้นนี้เหลืองสุทธิค่ะ เหลืองสุทธิ ฟอร์มก็ไม่สูงนะคะ แต่ไม้ลงหัวแล้วไอ้เหลืองสุทธิเนี่ยเป็นไม้แบบ ฟอร์ม compact ฟอร์มเตี้ยๆค่ะ ตัวนี้เหลืองสุทธิเป็นไม้เหลืองที่หายากอีกตัวหนึ่งต้นนี้เอาไปที่90แล้วกันค่ะ เอาไปที่90แต่นานนะคะ เลี้ยงกว่าจะโตเนี่ยไม้เหลืองนี่คือ ถ้าใครเลี้ยงไม้เหลืองจะรู้เลย <laughs> มันนานกว่าตัวอื่นมากๆเลยค่ะ ตัวเหลืองนี่ มาดูต้นนี้กันโต ต้นนี้จะเป็นนางปทุมมาค่ะ นางปทุมมา นี่ สวยมาก ตอนแรกว่าจะผ่าหัวต้นนี้ยังไม่ได้ผ่า ก็เลยเก็บมาขายก่อน <laughs> ต้นนี้นางปทุมมาค่ะ เอาไปที่160นะคะเอาไปที่160เป็นไม้เลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะ นี่ใบไม่ดุกแต่ใบสีสวยกัดสีสวย นี่โหลดใหม่ก็มาแล้วนะคะ นางปทุมมาค่ะ ใครชอบหน้านี้เก็บได้ หายากด้วยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีจำนวน มาดูต้นนี้กันโตค่ะ ต้นนี้จะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติค่ะ หยาดฝนผู้ใหญ่โชติฟอร์มกอนะคะสองต้นในกระถาง หยาดฝนผู้ใหญ่โชติอันนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ เอาไปที่100 บาท หยาดฝนผู้ใหญ่โชติ ส่วนต้นนี้พระชินราชใบเสมานะคะ วันนี้มีมาแบ่งอยู่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ นี่เขาเป็นไม้จอมแต่จอมนานแล้วนะคะ ที่สวนเคยทำจำนวนจอมอ่ะจอมหมายถึงว่าไม้ที่ว่าเราเคยเอาหัวเขาไปผ่าค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นจอมนานแล้วมันเหมือนเปรียบเหมือนไม้โหนแบบเนี้ยค่ะ ถ้านั้นก็เป็นไม้แยกโหนแบบเนี้ย แต่มันจะดีกว่าไม้แยกโหนเพราะว่าไม้แยกโหนมันจะช้าอยู่กว่าจะโตแต่เนี่ยเหมือนเป็นแม่พันธุ์เลย แม่พันธุ์แล้วก็เราเอาหัวเขาไปทำจำนวน แล้วก็เลี้ยงโตขึ้นมาให้สวยเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าโจม ต้นนี้ก็เป็นโจม แต่โจมนานแล้วนะคะ น่าจะเริ่มลงหัวอีกรอบนึงแล้วค่ะ ต้นนี้พระชินราชใบเสมานะคะ ต้นเอาไปที่160นะคะ เอาไปที่160 นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเมื่อกี้ต้น มัจฉานุเฝ้าด่านนะคะต้นนี้มันจะไม่ขาวเยอะแต่เป็นไม้รุ่นเดียวกันกับต้นเมื่อกี้มันจะขาวน้อยกว่าอันนี้เอาไป140แล้วกันค่ะต้นนู้น150อันนี้เอาไป140นะคะมัจฉานุเฝ้าด่าน มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้พระแสงดาบคาบค่ายค่ะพระแสงดาบคาบค่ายวันนี้เจอมา2ต้นนะคะพระแสงดาบคาบค่ายนี่มีมาแบ่ง2ต้นอันนี้จะเป็นต้นหน้าเข้มนะคะหน้าเข้มต่อไปนี่ก็จะกัดขอบสีส้มเหมือนกันต้นนี้พระแสงดาบคาบค่ายเอาไปที่100 บาทนะคะไซส์โตเลยนี่เอาไปลงกระถางเบอร์10ก็ได้นะคะเพราะว่าไม้มันไซส์ใหญ่แล้วนี่ล้นกระถาง5แล้วมีมาแบ่ง2ต้นนะคะพระแสงดาบคาบค่าย นี่เลย มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นมนตรามณีค่ะมนตรามณีมนตรามณีวันนี้มีมาแบ่ง2กระถางเอาไปที่120นะคะมนตรามณี120นี่ มีมาแบ่ง2กระถางไม้นี้สวยนะคะไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่ง มนตรามณีนี่ แล้วก็ไซส์ก็เนี่ยค่ะไซส์โตเหมือนกันกัดสี เป็นสะโพกกระเบนมาแล้วนะคะเนี่ยสะโพกเขาจะเป็นแบบหัวใจมาแล้วมนตรามณี ต้นนี้ก็สวย มีมาแบ่ง2กระถางนะคะวันนี้มนตรามณี120ส่วนต้นนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะเผื่อใครหาไม้ฟอร์มกออยู่อันนี้เป็นไม้ฟอร์มกอยุบขึ้นมาใหม่นาคินเทวราชค่ะเล็บแม่ค้าดำปีเลย ผสมดินปลูกทั้งวันเลยวันนี้ ปลูกไม้อัพกระถางอะค่ะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ไม้นี่ต้นนี้นาคินเทวราชนะคะอยู่ในกระถาง8 นิ้วเป็นไม้งานโกไม้เก่างานโกนะคะนาคินเทวราชมีประมาณ1 2 3 4 5 5โน 5 6โนนะคะ ที่ขึ้นมาแล้วที่ยังไม่ขึ้นก็มีนาคินเทวราชเป็นไม้เก่างานโกต้นนี้ ใครรับเอาไปที่250แล้วกันนะคะส่งให้ทั้งกระถางเลยเป็นกระถางเป็ดนะคะกระถางใหญ่นี่นาคินเทวราช เขาจะเป็น ใบยาวนะคะใบยาวแล้วก็เขียวพล่าแดงแบบนี้ค่ะนาคินเทวราชนี่ เลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอนะคะสวยไม้เก่าๆแบบนี้ค่ะนี่ มาดูต้นนี้กันต่อค่ะต้นนี้จะเป็นกาบขาวเมืองชนนะคะกาบขาวเมืองชนนี่สวยมากอันนี้ กาบขาวเมืองชน ต้นนี้เอาไปที่150นะคะกาบขาวเมืองชนเอาไปที่140แล้วกันค่ะนี่แต่ไม้เพิ่งอัพดินให้ใหม่นะคะกาบขาวเมืองชนต้นนี้ นี่หน้าเขากัดหน้ามาสวยเลยค่ะ เนี่ยใบใหม่อันนี้มาสวยมาก แล้วก็ไซส์โตด้วยนะคะนี่เอาไปที่140ค่ะต้นนี้กาบขาวเมืองชน แล้วก็ต้นนี้จะเป็นพลานทะเลค่ะเป็นพลานทะเลงานโกนะคะนี่โก มี3ต้นโตๆเลยค่ะ ในกระถาง3ต้นแต่ล้นอยู่ในกระถาง5นิ้วแบบล้นมากแน่นมากค่ะ นี่กำลังจะมีดอกด้วยแต่ไม่รู้ผสมได้ไหมนะคะ ช่วงนี้บอนน่ะเป็นดอกเยอะเลยใครที่ว่าผสมเป็นนะคะ ผสมแล้วก็ เพาะเมล็ดเผื่อเราจะได้บอนใหม่ๆแบบ บอนใหม่ๆแบบเป็นของสไตล์เราเลยแบบนี้ค่ะ ลองผสมดูนะคะ ช่วงนี้บอนเป็นดอกเยอะ ที่ของที่สวนเนี่ยผสมทันบ้างไม่ทันบ้างค่ะ บางทีก็ได้ผสมบางทีก็ไม่ได้ผสม แต่บางทีผสมมากไปก็ไม่มีที่จะปลูกอะค่ะ เพราะว่างานเมล็ดเนี่ยถ้าเป็นขึ้นมาแล้วแบบเยอะแยะเลย นี่มาดูพรานทะเลต้นนี้นะคะ เป็นงานกอ3ต้นนะคะ ในกระถาง อันนี้เอาไปที่180แล้วกันนะคะพานทะเลต้นนี้ขอไปที่180แต่คุ้มมากเลยใหญ่มาก3ต้นโตๆเลยนะคะ เอาไปเปลี่ยนลงกระถางเบอร์10นี่มาดูต้นนี้กันต่อจะหมดแล้วล่ะค่ะ นี่น่าจะเป็นถาดสุดท้ายแล้ว ต้นนี้จะเป็นนางทุงสะนะคะ ทุงสะต้นนี้เอาไปที่100บาทอยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะ นางทุงสะนี่กัดชมพูสวยๆเลย100บาทนะคะ ไม้ลงหัวแล้วใบไม่เยอะแต่ไม้ลงหัวแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้มาดูต้นนี้กันโตต้นนี้จะเป็นเจ้าพระลักษณ์ดิษราชค่ะ ไม้เก่าอีกต้นหนึ่งเจ้าพระลักษณ์ดิษราชต้นนี้ ไม้เก่าเอาไปที่80ค่ะ เจ้าพระลักษณ์ดิษราชนะคะ ไม้เก่าๆใบยาวๆใบโหกแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้มาแรงเลย ต้นนี้เจ้าพระลักษณ์ดิษราชแต่อันนี้เอาไปแค่80นะคะ เป็นงานหัวเหมือนกันใครจะเอาไปผ่าหัวก็ได้ อันนี้น่าจะหัวโตเป็นไม้รุ่นก่อนนู้นนะคะ มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นนาลายปราบนนทกนะคะ นาลายปราบนนทก อันนี้ฟอร์มกอ2ต้น ต้นนี้เอาไปที่100บาทค่ะ นาลายปราบนนทก อันนี้เอาไปที่100บาท มาดูไม้สีแดงอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้จะเป็นเท้าไกรลาดค่ะ เท้าไกรลาดเป็นงานมีโหนแล้วนะคะ อันนี้เอาไปที่80ค่ะ อันนี้เอาไปที่80เท้าไกรลาดนะคะ80บาทมีโหนแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้สีแดง งานเก่าไม้เก่าด้วยต้นนี้ มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะเป็นเจ้าหญิงเกตนาริน นี่ต้นแม่เขาทำท่าจะทิ้งใบนะคะ เหมือนจะทิ้งใบแต่มีโหนขึ้นมา เนี่ยค่ะ เขาจะถ้าต้นแม่ จะทิ้งใบหรือว่าจะออกดอกแบบนี้จะมีโหน เหมือนเขาจะลงหัวค่ะ แต่โหนนี่คือด่างสวยมากเลยค่ะ เนี่ยขึ้นมาโหนรอบโคนเลย3-4โหน3โหนหรือ4โหนไม่แน่ใจนะคะ นี่ เจ้าหญิงเกตนารินต้นนี้เป็นงานลงหัวแล้วนะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลยถ้าใครรับเอาไปที่150นะคะ ส่งให้ทั้งกระถางเลยเขาขายกันต้นเดียวก็เป็นหลักร้อยแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยมีทั้งพ่วงโหนอะไรไปแล้วนะคะ ไปทำงานโกได้เจ้าหญิงเกตนาริน แต่ก่อนเนี่ยที่สวนได้มาแค่โหนเล็กๆเนี่ย400-500นะคะโหนจี๊ดๆเนี่ยแต่อันนี้เอาไป150ทั้งโกเลยนะคะ มาต้นนี้จะเป็นโพแก้วค่ะ อันนี้โพแก้ว โพแก้วจะเป็นไม้เก่า โพแก้วต้นนี้เอาไปที่90ค่ะ เอาไปที่90มีโหนแล้วนะคะ นี่เทมโหน น่าจะใช่โหนเขาอะนะแต่เขียว <laughs> ต้นแม่นี่สีออกส้มแต่โหนนี่เขียวปีเลยโพแก้วนะคะ นี่ วันนี้ก็น่าจะมีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะคะ ดูแล้วว่า เดี๋ยว ถ้าใครสนใจต้นไหนเพิ่มเติมนะคะ แม่ๆสนใจต้นไหนเพิ่มเติมก็ลองสอบถามมาได้นะคะ แม่ๆที่เบอร์ 0937253482 นะคะ จะ add ไลน์พิมพ์มาก็ได้ หรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมมาก็ได้ โทรสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เผื่อว่าที่สวนมีจะได้หาแล้วก็ส่งให้พร้อมกันในรอบนี้ วันนี้ สำหรับวันนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สนใจต้นไหนก็ สอบถามมาได้สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ